วันนี้อภิปรายเชิงแซวสนุกอีกแล้ว ต้นเดือนธันวาคมนี้ เพื่อวันพ่อแห่งชาติค่ะ เรื่องนี้ใกล้ชิดตัวท่านเข้าไปทุกทีทุกทีโดยเฉพาะผู้ชายทั้งหลาย ผู้ชายอาวุธหรือของขวัญ
ผู้ชาย คือฉัตรแก้ว คืออาภรณ์คืออาวุธ คือพิสุทธิ์ คือความรัก ความหรรษา คือปีศาจคือเทพบุตร คือเงินตรา คือโหระพา คือน้ำทิพย์ คือพิษร้าย <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายจะคืออะไรนั้นอยู่ที่ประสบการณ์ของผู้ใกล้ชิด ถ้าเราพูดกันอย่างแฟรงค์จับเข่าคุยกัน เพศไม่ได้เป็นเครื่องบ่งความประพฤติ จะเพศหญิงเพศชาย ก็ร้ายก็ดี ก็ชั่วก็น่ารักเท่าเทียมกันค่ะ แต่ท่านผู้ฟังคะ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรี ท่านสังเกตไหมคะว่า แปลกที่สุดเลย ผู้หญิงเราเนี่ยมักจะเปรียบเทียบสามีเนี่ยตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงยุคชวนป่วยปีแปะกอเนี่ยนะคะ มักจะเปรียบเทียบถึงหมวกถึงของสูงทั้งนั้นจะเป็นฉัตรแก้ว จะเป็นร่มขาดหรือจะเป็นหมวกปีกกว้าง ก็ขอทูลหัวไว้ก่อนนะคะ เรียกว่าพ่อทูลหัวไงล่ะ เนี่ยแสดงถึงสิทธิสภาพการกดขี่ทางเพศอย่างเด่นชัดเลยนะคะ อันนี้ชัดเจนเลย
ทุกอย่างในโลกเนี่ย มันมีแข็ง กับอ่อนครับ เป็นของคู่กัน อะไรแข็งต้องอ่อนอะไรอ่อนต้องแข็งจำไว้อย่างนี้ อาวุธหรือของขวัญก็เหมือนกัน อย่างเช่นดินแข็งเนี่ยน้ำอ่อนเห็นไหมดินนี่ถูกน้ำล้างเรียบ เอาดินทุบดินติดกันเป็นก้อนเบอเร่อเลยเนี่ยเอาน้ำไปดินหายหมด ผู้ชายก็เหมือนกันครับ มันแล้วแต่ผู้หญิงจะจับไปใช้ยังไง จะใช้เป็นอะไร เพราะว่ามันคือธาตุที่ดีๆนี่เอง ก่อนจะชอบมันก็ต้องเอาของขวัญไปให้ก่อน เสร็จแล้วพอแต่งงานปุ๊บนะ คนที่เป็นสามีจะรู้ดีครับ สอนคู่รักขับรถนี่สนุกเป็นบ้าเลย แต่ถ้าสอนเมียขับรถแล้วอันตรายที่สุดเลยนะครับ พูดง่ายๆคือว่า สามีเนี่ยจะเก่งกาจยังไงก็สู้เมียไม่ได้
ผมว่า ถ้าผู้ชายเป็นทาสอย่างที่ท่านอาจารย์นิพนธ์ท่านปรารภผมว่าส่วนหนึ่งนั้นจริง แต่ต้องดูเหมือนกันว่าท่านนั้นนะครับ มันเป็นกรด เป็นด่างหรือเป็นกลาง ถ้าเกิดเป็นกรดนะครับก็ต้องใช้ระวังหน่อยเพราะบางทีมันก็ทำให้เกิดบาดแผลกับร่างกายเราได้เหมือนกัน มีตัวอย่างในหน้าไทยรัฐหน้าหนึ่งขึ้นไว้นะครับว่าคุณพ่อนะครับค่อนข้างจะเป็นกรดกับลูกหน่อยเป็นอาวุธ ดูมวยอยู่ครับสมัยตอนเขาคอเป็นแชมป์ชก ลูกมาจับแขนพ่อพ่อพ่อบอกเฮ้ยดูมวย พ่อเป็นคนขี้ยุขี้โมโห ปรากฏลูกเดินร้องไห้น้ำตาปริ่มขึ้นชั้นบนไปดึงปืนจากหัวเตียงของพ่อแล้วยิงตัวเองตายครับ ลูกแปลว่าพ่อนั้นเห็นเขาคอเห็นมวยนั้นดีกว่าลูก ซึ่งถ้าเกิดพ่อเป็นคนที่ มีจิตใจเมตตาปราณีจิตใจดีหน่อยนะครับต้องจับไอ้เปียกมานั่งในตักบอกไอ้เปียกดูมวยกับพ่อในนั้นฮุกฮุกโอ้โหมันมาก ซึ่งเรารู้ว่าแกไม่ดูหรอกครับแต่แกก็ไปลูกก็จะดิ้นผมไม่ดูมวยผมไม่ชอบมวยเอาอะไรอะลูกผมจะกินไอศครีมอ๋อมาอ้อนเอาตังค์ให้ไปเลย5 บาทใส่มือแล้วส่งออกตามสบายนะลูกนะ อย่างนี้ครับคือของขวัญของครอบครัว จริงๆใจอยากจะพูดว่าไงรู้ไหมพ่อรำคาญลูกบอกมึงไปให้ห่างเลย แต่พูดอย่างนั้นมันชั่วร้ายอะครับนะฮะ มันไม่มีจิตวิทยา เป็นพ่อที่ไม่ดีของลูกเป็นสามีที่ไม่ดีของแม่เพราะไม่รู้จักสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นขึ้นมาในครอบครัว ข้อสังเกตก็บอกว่าผู้ชายต้องใจกว้างเหมือนกันนะครับในการพิจารณาตน เช่นปัญหาว่าเมียบ่น ต้องตั้งคำถามซ้อนเข้าไป5ทำไมทำไมเมียบ่นเรากลับดึกทำไมกลับดึกไปโกงกับเพื่อนทำไมไปโกงกับเพื่อนเพราะเกรงใจทำไมเกรงใจเพราะไปยืมตังค์เขาไว้ทำไมไปยืมตังค์เขาไว้เพราะเงินเดือนไม่พอทำไมเงินเดือนไม่พอเสียป๊อกเด้ง แปลว่าผู้ชายไปเล่นไพ่ ต้องแก้ตรงนั้นแต่บางคนตอบสั้นๆบอกทำไมถึงเมียบ่นบอกกรรมพันธุ์ มึนเลย วิธีแก้ง่ายๆขอฝากตบท้ายสำหรับครอบครัวที่จะให้เป็นของขวัญซึ่งกันและกันทั้งชายและหญิง ดูอาการดูสาเหตุดูต้องการและดูทางแก้ อาการคือ เครียดสาเหตุคือเมียบ่นต้องการคือความสงบ ทางแก้ก็เช่นชิ่งซะ อย่าอยู่ใกล้ๆเธอผัดไปบ่นไปโอ้โห มาช้าเหลือเกินคุณเนี่ย แล้วก็หนีหน่อยครับเธอนี่คณะผัดกลิ่นหอมจังเลยพี่ว่ามันต้องหอมถึงห้องรับแขกแน่นอนเลยแล้วก็ชิ่งไปที่ห้องรับแขกหอมหอมมันต้องหอมถึงหน้าบ้านแน่นอนเลยไปถึงหน้าบ้านนะครับหนีซะให้เรียบร้อย มันจะได้เป็นศิลปะหน่อย
ไอ้นี่ฉันว่าโลกนี้เป็นของผู้ชายนะ ผู้ชายทำอะไรไม่น่าเกลียดเลย จีบผู้หญิงก็โอ้ยชายชาตรีอิตุเลต แล้วผู้หญิงทำอะไรหน่อย Golden flower ต้องแปลไหมคะ Golden ก็ทองอ่ะ flower ก็ดอกอ่ะ มันน่าโมโหนะ ผู้ชายมีเมีย4 คนโอ้ยคนนี้เก่งจังเลย สามารถบริหารบ้านเมืองได้ยอดเยี่ยมคนเหล่านี้จะต้องไปปกครองประเทศชาติได้อย่างดีขนาดเมีย4 คนยังไม่ทะเลาะกันเลย ผู้หญิงมีบ้างโอ้ยอีนี่ดอกนั่นดอกนี่ ทำไมอ่ะ ผู้หญิงคิดจะรักบ้างไม่ได้เหรอผู้หญิงเดินไปเห็นผู้ชายชอบใจคนนี้หล่อจังเลยนะเรียกอีแรด มีผู้ชายเดินเข้าไปแหมคุณครับผมไปส่งคุณได้ไหมครับจำไว้นะลูกนะคุณสบายดีนะครับผมไปส่งคุณถึงบ้านแหมค่ะจันติค่ะเนี่ยโอ้ยไอ้แหมเพื่อนต้องชมไอ้นี่มึงกล้าหาญมึงแน่ว่าเนี่ย จริงๆแล้วนี่นะผู้ชายเป็นเพศที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากก็จะยากมากเพราะความตอแหลเนี่ยอยู่ มันสั่งสมมาตั้งแต่ the first code เลยนะให้ผู้ชาย ไม่งั้นเนี่ยในบทประพันธ์หลายๆบทเนี่ยค่ะคงไม่เขียนไว้ อย่างแม้นแผ่นดินสิ้นชายที่พึงเชยนี่อย่ามีคู่เสียเลยจะดีกว่าอยู่ให้มันเป็นสาวให้หน้ามันขาวละเป็นใหญ่ แต่ถ้าเจอผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่นี่ก็ส่งแบบสอบถามเลยนะ คือไม่ได้ว่าไม่หล่อนะหล่อเกินเหตุ ผู้หญิงเราสองคนก็เลยกลุ้มไปเลยเดี๋ยวนี้นะคะนักเรียนทั้งหลายนักศึกษาทั้งหลายสังเกตไหมเวลาพวกหนูขึ้นรถอ่ะมีผู้ชายที่ไหนลุกให้เรานั่ง เพราะเราไปเรียกร้องสิทธิสตรีเข้าเขาก็เลยบอกเธอแข็งแรงเธอยืนไปเลย อีผู้ชายนะมันนั่งหลับแล้วยังน้ำลายไหลยืด แล้วเลยป้ายด้วยอีพวกนั้นอ่ะนะ ไม่ไอ้ลักษณะที่เรามาลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิสตรีอะไรกันเนี่ยเราก็คงจะรำคาญที่สร้างเราทุกอย่างสอนก็ไม่ได้สอนชายเลยไม่เห็นมีสุภาษิตสอนชายปัจจุบันหนุ่มสาวเวลานี้รักกันง่ายเกินไปเขาเจอกันปั๊บเขาโอ้ I love you go to the motel okay oh yes I like ไม่ค่อยดีไปหน่อยนะคะจะรู้จักคบหาสมาคมในวัยที่ยังไม่ถึงเวลาก็ควรจะให้ดูว่าพอเหมาะพอควรลูกชายก็เหมือนกันนะคะหัดเป็นสุภาพบุรุษไว้แล้วชีวิตนี้ก็จะมีความสุขลูกสาวก็เหมือนกันความเป็นผู้หญิงนั่นน่ะเป็นสิ่งที่วัฒนธรรมไทยยังต้องการของเกิดเป็นหญิงก็ให้เห็นว่าเป็นหญิงนะคะขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหฮะ
สอนหญิงไว้ดีมะ
แต่อาจารย์แม่พูดถูกนะ
เกิดเป็นหญิงให้เห็นว่าเป็นหญิง
มีแต่สุภาษิต สอนหญิงนะไม่ค่อยมีสุภาษิตสอนชายนะ
ก็นั่นน่ะสิเขาตัดหางปล่อยวัดไปแล้วผู้ชายอ่ะเขาไม่ต้องสอน
แต่เดี๋ยวพี่แอบพูดมาดีแล้ว มันผู้ชายมันผิดตรงไหนทำไมต้องตัดหางแล้วมีหางอยู่ตรงไหน
ก็ผู้หญิงมีหางไหมล่ะ
ผู้หญิงไม่มีหางคำแล้วไม่มีหางก็ <laughs> ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นคือจะบ่อยๆไปซะให้พ้นก็คือ
ไอ้ที่มัน ตัดหางปล่อยวัดเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบเหมือนหมา
ตัดหางปล่อยวัด เอาเหรอหมาอย่างเดียวเหรอที่มีหางอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ผู้ชายก็มีหางนะ
อยู่ๆบอกตัดหางปล่อยวัดนี่มัน มันเราก็แหมไม่รู้จะไปอธิบายให้ใครฟังนะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
หางมันเกะกะไงเที่ยวเพ่นพ่านไปเรื่อยเพราะนั้นต้องตัดดีนะต้องตัดหางปล่อยวัดน่ะ
เหรอ อย่าไปตัดอะไรอ่ะ
อย่าไปตัดหางให้เป็ดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่คือไอ้ที่พูดกันเนี่ยนะก็เป็นการเปรียบเทียบเพราะว่าคนแรกเลยเนี่ยคืออาจารย์พเยาใช่ไหม
ใช่
ดร.นิพนธ์
มีอาจารย์พยาวมีดรนิพนธ์
อาจารย์สุรวงศ์แล้วก็เนี่ยอาจารย์แม่
อาจารย์สุนีโอ้โหปากจัดจัดเหน็บเหน็บคันคันกันทั้งนั้น
อาจารย์สุนี ถูกไหม
ผู้ชายอาวุธหรือของขวัญ นี่ฟังมาครึ่งท่อนนะ ได้แง่คิดไหม
คือ มันก็ได้สิก็ผู้ชายเนี่ยถ้าบางคนบอกเป็นอาวุธมาคือได้ผู้ชายมาก็ประหัตประหารแต่บางคนถ้ามองดีๆมันก็คือของขวัญของ
ครอบครัว
ครอบครัว
หรือไม่ก็ป้องกันเอาเป็นอาวุธไว้ป้องกันภัยอันตรายให้ครอบครัว
เอ
ตีความหมายได้หลายนัยยะเนาะ
อ ก็แล้วแต่บางคนได้ผู้ชายมาไม่ได้ต้องการได้อาวุธ และไม่อยากได้ของขวัญแต่อยากได้ของลับถูกไหมครับ ใช่ไหมคือ เอ้าก็พูดกันตรงๆอ่ะ ถูกไหม
มันตรงปะ
อ่ะมันถูกสิ
<laughs> แล้วไงได้ไง
ถูกไหม แล้วถ้าเกิดมาได้ผู้ชายมาปรากฏไม่มีของลับเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม
ก็แต่หาไปวัดไปแล้ว <laughs> เรื่องของเรื่องมันคือว่า อาจารย์นิพนธ์เคยพูดไว้ไม่รู้ในเทปนี้หรือเปล่าพี่จำไม่ได้นะแต่ว่าท่านพูดไว้น่ารักมากเลย เสียศีลเพื่อสอด
เอาได้แค่พูดอะไรเทปอื่นผมจำได้
เขาถึงมีคำว่าสินสอด
สินสอด
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละถ้า ไม่ได้
ถ้าเสียศีลไปแล้วไม่ได้สอดนี่ก็ไม่รู้จะเสียไปทำไม
ไม่ได้สอด มันก็เลยไม่เป็นความลับไม่เป็นของลับเลยมั้ยแล้วของลับเนี่ยมีอีกคนแปลบอกว่าอ๋อเพื่อนเรา
ของลับกับความลับใช่ไหม
เคยมาพูดในรายการของลับกับความลับ เดี๋ยวนึกก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็คือของลับที่มันจะเป็นของลับเราถึงเห็นแล้วมันก็ยังเป็นของลับอย่างเดิมแต่ความลับเวลาเป็นพอเปิดเผยมาแล้วจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปก็อยู่ตรงนี้คือความแตกต่าง
เปิดแล้วมันก็ไม่ลับอีกต่อไป นั่นแหละเพื่อนเราคนหนึ่งเคยพูดไว้เดี๋ยวนี้เขาหายเงียบไปไหนก็ไม่รู้แต่ก่อนนี้สามเซียนเที่ยวด้วยกันนะ นั่นแหละเพื่อนเราคนนี้พูดไว้
คือพูดง่ายๆว่าผู้ชายนี่ก็จะเป็นเหยื่อ
เป็นงั้นปะ
อ้าวเพราะถ้าเกิดสมมติในโลกนี้มีแต่หญิงหมดแล้วไม่มีผู้ชายก็จะเหงาไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดจะบอกให้
พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีตัวผู้มีแต่ตัวเมีย
อาจารย์เจน
โอ้โหสังคมนี้คงจะละเหี่ยหัวใจมาก
เอาถูกไหม เอาผึ้งเนี่ยนะโทษทีมีแต่นางพญาแต่ไม่มีผึ้งงานไม่มีผึ้งผู้ชายเนี่ย
เสร็จเลยรังเกิดขึ้นไม่ได้
แล้วจะไปต่ออะไรได้
แต่ นางพญาหรือควีนบีเนี่ย พอเขาได้ผึ้งตัวผู้แล้วตัวผู้ตายนะ
โอ้ยจะมาทำอะไรโอ้โหนี่มันอันนี้น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก และมีอีกอ่างหนึ่ง
อันนี้น่ากลัวมาก อีกอย่าง
Black Widow
ว้าว
แมลงมุม
ว้าว
แมลงมุมดำ
ว้าว
แล้วทำไมนะ แมลงมุมดำเนี่ยพอเขาได้ตัวผู้ไปปั๊บเนี่ยเขาต้องกินตัวผู้
โอ้
เขาถึงต้องยอมเป็น Black Widow แล้วก็แปลกนะพอผสมพันธุ์กันเสร็จเขาถูกกินอ่ะก็ยอมให้เขากินเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ย
ใช่ไหม
มันไม่ใช่ทั้งอาวุธ แต่มันเป็นของหวานของขวัญและของหวาน <laughs> สำหรับ Black Widow
ใช่ไหม คือมันไม่ใช่อย่างนั้นสิคือบางทีเวลาเราไปใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนี่ยใช่ไหม เราก็หวังว่าเราจะมาช่วยสร้างครอบครัว
เพราะฉะนั้นต้องเป็นทั้งของขวัญและอาวุธ
ถูกต้องถูกไหม
แต่ใช้ให้ถูกกาลเทศะ
เพราะว่าคำว่าเป็นอาวุธคืออะไรอาวุธนี่เอาไว้สำหรับ
ป้องกัน
ป้องกันตัวเราถูกไหมฮะ
อันตรายต่างๆ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้ชายก็ช่วยป้องกันได้เป็นผู้นำในครอบครัวทั้งหลายนี่นะเป็นของขวัญก็คือทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ไง
สดชื่นมีชีวิตชีวามาก
สดชื่นมีชีวิตชีวาถูกไหมกลับมาบ้านจากที่อะไรมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
กระปรี้กระเปร่าเนอะถ้าครอบครัวสมบูรณ์เนี่ยเนอะกระปรี้กระเปร่ามาก
ก็เพ ราะผู้ชายใช่ไหมถึงทำให้เรามีลูกถูกไหมครับต้องคิดดูสิถูกไหมฮะเราจะมามีลูกจากลมจากที่ไหนล่ะ
ไม่ได้มันไม่ใช่ไก่
ถูกไหม
ท้องลมคลอดเอง
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็เนี่ยมันต้องมาผสมกันอย่างนี้ไง
ธรรมชาติเขาสร้างมาให้
ขอให้ต้นในฐานะผู้ชายขอให้ผมเราได้มีส่วนเถิด
โอ้ค่ะ
ครับไหม
น่าเห็นใจมากเลย
ครับไหม
ใช่เพราะว่าเขาผู้หญิงมือก็ไกวดับก็แกว่งแล้ว
อยากจะบอกว่าท่านได้ผู้ชายไปแล้วไม่ใช่ผู้ชายนี่สิท่านจะเสียใจกว่าได้ผู้ชายจริงๆ
โอ้โหเศร้ามากเลย
เดี๋ยวเราดูอีกตอนนึง